สวัสดีค่ะ มาทักทายกันค่ะ คลิปนี้นะคะแลนแลนพาเที่ยวค่ะจะมาแบ่งปันโชคเก้าชั้น มาแบ่งปันโชคเก้าชั้น ราคาเบาๆให้ เอฟ ซี นำกลับไปเลี้ยงกันนะคะ ราคาเบาๆค่ะ คลิปนี้ค่ะ แล้วส่วนใหญ่นะคะที่เราถ่ายให้ชมอยู่นี้นะ ก็จะเป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้แล้วก็จะมีไม้หน่ออยู่อยู่สามหน่อนะคะ ดูค่ะต้นที่หนึ่งค่ะ แบ่งปันในราคา สามร้อย บาท สามร้อย บาท แล้วก็ค่าส่งนะคะ ค่าส่งคิดกระถางละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ไม้ ไม้สีม่วงค่ะ ต้นนี้เป็นไม้สีม่วง ส่วนต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เป็นด่าง ด่างขาวเหลืองนะคะ ด่างขาวเหลือง แล้วก็เริ่มสีชมพูก็จะมี มีปนๆมาหน่อยค่ะ สามร้อย บาทค่ะ ต้นที่สอง ต้นที่สามค่ะ ต้นที่สามเป็นไม้สีชมพูนะคะ ที่เราเห็นขาวๆเนี่ยต่อไปจะเป็นสีชมพูนะคะ ดูแต่ละใบค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ สามร้อย บาทค่ะ นี่ก็เช่นเดียวกันค่ะ ราคา สามร้อย บาทค่ะ สนใจต้นไหนสอบถามมาได้ตามเบอร์ที่อยู่ใต้คลิปนะคะ เบอร์ก็สามารถแอดไลน์ได้นะคะ นี่ก็ สามร้อย บาทค่ะ เป็นไม้ เป็นไม้แดงส้มนะคะ ต้นนี้ ส่วนต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เป็นไม้ที่สวยมาก เป็นไม้ที่สวยมาก คุณสังเกตใบนะคะ คุณสังเกตใบนะ มันจะเป็น อ่า เป็นดำ เป็นดำส้มจมๆอยู่ เห็นไหมคะ ดำส้มจมๆอยู่ ไม้แบบนี้นะคะ น่า น่าเก็บเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มากเลยค่ะ นี่ดูค่ะ เนี่ย สามร้อย บาท คือราคานี้เปิดไว้เบามากนะคะ บอกเลยนะว่าเป็นราคาที่เบามากค่ะ อันนี้เป็นทรงใบกว้างนะคะ โตมาเป็นทรงใบกว้างค่ะ สามร้อย บาท แล้วก็ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ สามร้อย บาทค่ะ แล้วตรงนี้ค่ะจะมีกระถางแปดนิ้วไม้หน่อนะคะ ไม้ ไม้แดงแบบนี้ค่ะ เป็นไม้แดงดำแบบนี้ เนี่ย มีอยู่สามต้นนะคะ นี่ค่ะ ราคา สามร้อย บาทค่ะ ค่าส่ง หนึ่งร้อย บาท ก็รวมแล้วก็จะเป็น สี่ร้อย บาทนะคะ อันนี้มีอยู่สาม สามกระถางนะคะ เป็นไม้หน่อนะ สามกระถาง แล้วก็รากแข็งแรงแล้ว รากเนี่ยนี่แลนเพิ่งจะเปลี่ยน อ่า เปลี่ยนเป็นกระถางแปดนิ้ว อ่า ได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นเขาอยู่กระถางหกนิ้วแบบกระถางแบบรากล้นๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สามร้อย บาทค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สอบถามมาได้ตามเบอร์ที่อยู่ใต้คลิปนะคะ วันนี้มาแบ่งปันไม้ราคาเบาๆกันค่ะ เบาจริงๆเบาหวิวเลย สิบต้น สิบกระถางนะคะ ชอบต้นไหนอยากได้ต้นไหนสอบถามมาได้ค่ะ ต้นละ สามร้อย บาท ค่าส่ง ค่าส่ง หนึ่งร้อย บาท รวมแล้วจะเป็น สี่ร้อย บาทนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบคลิปค่ะ ฝากติดตามคลิปต่อไป อี พี ต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ